สวัสดีครับสวัสดีรอบดึกๆนะครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งกับท่านสัปเหร่อเหมือนเดิมครับ โอ้น้ำค้างลงสบานเลยพี่น้อง น้ำค้างลงเยอะเลยวันนี้ แต่ก็น่าจะอุ้มสุดท้ายนะวันนี้นะดูอะ ลาวหนวดกุ้งนี่หยดติ๋งๆเลยพี่น้อง ใบข้าวนี่ขาวเลย น้ำค้างลงครับวันนี้ กับเสียงจิ้งหรีดและเสียงรถเกี่ยว <laughs> ออนแอดออนแอดรวมๆกันครับ โอ้สัปเหร่อนี่สงสัยชอบกลางคืนครับ กลางคืนมานี่แกคล่องแคล่วเหลือเกินครับแม่ กลางวันสงสัยร้อนครับ กลางวันก็จะช้านิดนึง แต่วันนี้ถือว่าคล่องอยู่นะ มีแค่เล็กๆน้อยๆครับ แต่ก็ถือว่าดีครับวันนี้อยู่ในระดับที่ว่าดีเลย สงสัยจะชอบกลางคืนครับนี่โอ้ย กลางคืนอากาศเย็นครับ ไปแล้วครับ เอา เต็มอุ้มหรือยัง สงสัยแกจะชอบเหลือเกินครับ ตั้งแต่หัวค่ำมานี่โอ้จวดอย่างเดียวเลยพี่น้อง น่าจะอุ้มสุดท้ายของวันแล้วแหละ เพราะว่าเขาน้ำค้างลงเยอะครับแต่ไม่รู้ว่าแกจะยอมแพ้หรือเปล่านะ หรือว่าแกจะเอาต่อไม่รู้เหมือนกัน แต่น้ำค้างลงแล้วแหละ เปียกหมดแล้วครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับกลางคืน น้ำค้างลงเปียกหมดแล้วครับ โอ้แมงเยอะเหลือเกิน ใกล้เต็มอุ้มหรือยังเนาะ อากาศเย็นสบายครับกลางคืนแต่ว่าน้ำค้างลงครับ ดูใบข้าวดิครับเห็นไหม สะท้อนแสงแล้ว ดีขึ้นเยอะครับท่านสัปเหร่อ ได้วันหนึ่งก็ไม่หลายไร่ครับแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ดีกลัวมันเกี่ยวอะไรเลย ตอนนี้รถขนข้าวก็มารอแล้วครับ แกจะยอมแพ้หรือเปล่าไม่รู้นะครับว่า เอ่อจะหยุดก่อนหรือเปล่าหรือว่าแกจะเกี่ยวต่อ น่าจะเก็บแต่มุมนี้แล้วก็ขึ้นมาเทข้าวแล้วครับ จะหันหน้าไปไหนท่านสัปเหร่อค่ำแล้วดึกแล้ว ที่จริงก็ยังไม่ดึกหรอกแต่น้ำค้างลงครับ เจอข้าวล้มด้วยไม่รู้ว่าแกจะเกี่ยวต่อหรือเปล่านะครับต้องรอชม ต้นข้าวมันเริ่มเหนียวแล้วครับ แต่เกี้ยวดันแกดีนะครับตัวนี้ลูกนี้ ไม่รู้ได้ของค่ายไหนมาครับ ข้าวเปียกหมอกลงก็ ก็ไม่พันนะครับไม่พัน ปกติถ้าลูกอื่นนี่ ของเดิมหรือว่าอะไรเงี้ย น้ำค้างลงหน่อยก็จะเริ่มพันนะครับพัน แต่เกลียวดันตัวนี้ดีอยู่เกลียวดันบางลูกก็ ถึงจะทำเกลียวดันมา บางลูกก็พันนะครับ ไม่ต้องน้ำค้างลงหรอกครับแค่ข้าวล้มนี่ก็พันละ แต่ลูกนี้ดีอยู่ครับ โอ้ใบมีดมันถูไงนี่ แต่ลูกนี้ถือว่าดีครับ ไม่พันไม่พัน แหมกลางคืนนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กลางวันนี้ก็ยังกะ คานเหมือนเต่าเลย กลางคืนอากาศมันเย็นครับ มันจะอาจจะชอบอากาศเย็นก็ได้ จะลงไปอีกหรือเปล่า น่าจะขึ้นมาเทข้าวเลยครับ แกก็อาศัยว่ารถกลางกลางวันเออกลางคืนมันเกี่ยวข้าวเอ้ยกลางวันเกี่ยวข้าวไม่ค่อยได้ครับ กลางคืนถ้าทำได้ก็ทำไปครับ ดีกว่าทำงานกลางวันไม่ได้แล้วก็กลางคืนก็เลิกไวครับ อย่างนี้ก็ได้เพิ่มกันนิดๆหน่อยๆครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับขับรถเกี่ยวนี่ ไม่ใช่ธรรมดาครับ ใครว่าขับรถเกี่ยวไม่เหนื่อยลองดูครับ ทั้งวันนะครับ ร้อนด้วย จะเกี่ยวยากเกี่ยวง่ายก็อยู่กับคนขับคนเดียวครับ นี่ครับ พลังงานคนแล้วอยู่ ใครอยู่แล้วขุดไว้ได้ดีวังคำนี่อยู่ว่าขึ้นเนาะ
จอดไว้นี่ก็ได้มีคนเกี่ยวอยู่จอดไว้นี่
เจ้าสเกี่ยวอยู่วะนี่ พอแล้วมันเปียกเลยทั้งล่างน่ะ เปียกมันแนมยาก เล่าหนวดกุ้งนี่เปียกเบิดเลยแล้ว
เดี๋ยวที่มานำ
กูได้ เอา ได้สองรอบครับเต็มอุ้ม เออแม่ง ไหลดีมากเลยครับ โอ้ รถใครลงมาอีกเนาะ มาเกี่ยวกลางคืนครับฝั่งโน้นก็มีอีกคันหนึ่งครับช่วงนี้งานจะ เริ่มจะบางๆแล้วนะครับ จน ปลาเรานี่สามคันกวาดไปเยอะเลยครับ ปลาเราสามคันก็กวาดไปเยอะวันหนึ่งโอ้ไม่รู้กี่ร้อยไร่ครับ แล้วรถเจ้าอื่นอีกเยอะแยะครับรถ พี่ดมอีกตั้งสองสามคัน สัปเหร่อสงสัยจะเกี่ยวแต่ของเจ้าของก็หมดแล้วมั้งนี่ อีกไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่วันก็หมดแล้ว คือใครทำเวลาได้ก็ จะได้งานเยอะหน่อยครับ แต่สัปเหร่อแกก็คล้ายๆกับว่า คือไม่ได้งานนอกก็ไม่เป็นไรครับได้เกี่ยวแต่ของตัวเองก็โอเคแล้ว โอ้อุ้มหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ด้วยเนี่ย หมดครับ ได้เยอะอยู่ครับอุ้มหนึ่ง ดูอ่ะ พอพอพอ มันสั่นแรงครับเวลาข้าวหมด
รถผู้ใดวะไฟสีขาวรถคู่เหลือ รถไอ้ไฟขาวนี่ว่า
แม่นอยู่บ่ แม่นรถเกี่ยวอยู่บ่
ฮะ
รถเกี่ยว
อาจจะเป็นไอเวทมั้ง
ฮะ
เพราะว่าไอ้ส่งอยู่พุ่น
บอลเป็นไฟขาวรถไอ้เวรมันได้ไฟสมบูรณ์
พอละมันเปียกแห้งเบิ่งเกี่ยวมาแต่พุ่นหนวดกุ้งเปียกเบิดเนาะ นั่นบ่ล่ะ
จมน้ำเนาะ
มื้อเช้า
มันล่มหลายบ่ทางหลัง
ฮะ
ทางหลังเปียกมันล่มหลายบ่
มื้อเช้านี่ไปกับมันนี่คือเราบอกแบบ
ฮะ
ไปกับมันนี่คือเรา
ตัว รับไปนี่วะ
บ่
ฮะ บ่ครับพี่ ไปใส่กับถอยมามืออื่นจะมากี่ทาง
<laughs>
แล้วก็พี่ละ
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้น่าจะพอแค่นี้แหละ คลิปนี้สวัสดีครับ <laughs>
รถเกี่ยวกับจอดไว้นี้กัน